สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อที่ว่า ความลับอะไรกันแน่ ความลับอะไรกันแน่ที่ว่าเขาเก็บซ่อนเอาไว้ไม่บอกเรานะคะ มีด้วยกันทั้งหมด6หมายเลขค่ะ ก็เอ๋จะนับ1ถึง10นะคะ1ถึง10ให้ท่านเลือกมา1หมายเลขนะคะให้ท่านนึกถึง หน้าตาของคนที่ท่านน่ะอยากจะดูดวงด้วยแล้วก็เลือกมา1หมายเลขค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครบแล้วนะคะ เราจะมาดูกันว่าความลับที่เขาเก็บซ่อนเอาไว้ในใจไม่บอกคุณน่ะ มันคือเรื่องอะไรนะคะ เวเกเตเลียน มังสวิรัติ ช้อปปิ้งใช้เงินเก่ง Connect with nature Daughter Forward Power สิ่งที่เขาเก็บซ่อนเป็นความลับนะ เวเกเตเลียนก็คือพวกมังสวิรัติน่ะ คนคนนี้เขาอาจจะชอบทานผักอ่ะ คือคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ มีความนิยมในการทานเจทานมังสวิรัติเขาอาจจะไม่ใช่นักมังสวิรัตินะ เขาอาจจะไม่ใช่นักมังสวิรัติแต่เขาอ่ะจะเป็นคนที่แบบชอบทานผักก็ได้คนคนนี้เขาอาจจะเป็นพวก กินเจทุกปีคือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่กินเจทุกปีทานมังสวิรัติทุกปีหรือไม่เขาก็เป็นคนที่ไม่นิยมในการบริโภค เนื้อสัตว์ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะ แต่ว่าเขาไม่กล้า บอกคุณน่ะ นั่นก็คือเขารู้สึกว่า เขาอยู่กับคุณเขาไม่ค่อยมีความสุขอ่ะ เขาอยู่กับคุณเขาไม่ค่อยมีความสุข คนคนนี้เขาอาจจะมีลูกมีเมียแล้วนะ เพราะว่าอันนี้มันไพ่ลูกสาวอ่ะ daughter เขาอาจจะมีลูกมีเมียอยู่แล้วก็ได้ คนคนนี้เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพ แต่เขาไม่อยากจะบอกคุณ แล้วสิ่งหนึ่งอ่ะ ที่เขาไม่บอกคุณก็คือ เขาเป็นคน อันนี้เป็นนางฟ้านะคะ ชอบไปแบบเนี่ยซื้อของมาเต็มมือเลยก็แบบ ช้อปปิ้งอ่ะ คนใช้เงินเก่ง ช้อปปิ้ง อันนี้นกยูง อันนี้นักร้องคาเฟ่ อันนี้ถูกหวย อันนี้ร้องไห้ อันนี้เสื้อแดง เขาเก็บซ่อนความเป็นตัวของตัวเองเอาไว้อะ คือว่าจริงๆแล้วอะเขาเป็นคนที่รักสวยรักงามอะ คนคนนี้จริงๆเขาเป็นคนรักสวยรักงาม เขาอาจจะเป็นเสื้อแดงด้วยซ้ำไป เป็นพวกแบบรักทักษิณอะเป็นเสื้อแดง เขายังไม่ลืมคนรักเก่านะ สิ่งที่เขาไม่อยากบอกคุณก็คือจริงๆแล้วอะคือจริงๆที่บ้านเขามีฐานะ แต่เขาไม่อยากบอก แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบชอบไปเที่ยวเนี่ย ชอบไปเที่ยวคาราโอเกะ เป็นคนที่ชอบไปเที่ยวคาเฟ่ ชอบไปเที่ยวคาราโอเกะ นี่คือสิ่งที่เขาเก็บเอาไว้ไม่อยากบอกคุณค่ะ ทีนี้มาดูทีมที่2กันนะคะ จะใช้ไพ่นางฟ้า ไพ่นางฟ้าพรายผีเสื้อดูให้นะคะ Travel Goodbye to the old Hello to the new ลาก่อนสิ่งเก่าๆในอดีต และฉันยินดีที่จะตามหาสิ่งใหม่ๆ Winter ฤดูหนาว Follow Power พลังของดอกไม้ Affirmation คนคนนี้เขาไม่ค่อยจริงใจกับคุณเท่าไหร่อ่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะเขารู้สึกแบบ คือเขารู้สึกว่าเขาอะ รำคาญคุณอ่ะ เขารำคาญคุณ คนคนนี้เขารำคาญคุณมากเลยแหละแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยู่กับคุณเขาไม่ค่อยมีความสุขอ่ะ เขาอยู่กับคุณเขาไม่มีความสุขอ่ะเขามีความรู้สึกว่าเขาอยู่กับคนอื่นเขามีความสุขมากกว่า คุณทำให้เขารู้สึกแบบเหมือนหนาวอะไรสักอย่าง เขาพร้อมที่จะเลิกกับคุณทุกเมื่อนะ Goodbye ก็นั่นก็คือว่าคนคนนี้เขาพร้อมที่จะเลิกคบกับคุณทุกเมื่อ แล้วเขาก็เป็นนักท่องเที่ยว เขาเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวชอบเดินทาง คนคนนี้เขายังไม่หยุด ที่คุณ คุณไม่ใช่เป้าหมายของเขาอะทีนี้เรามาดูไพ่ออนมณีจันทร์นะคะ ไพ่ออนมณีจันทร์ออราเคิลมี114ใบนะคะ ลิง ครุฑ ทารก ทหาร พญานาค สิ่งที่เขาปิดบังคุณน่ะ จริงๆคนคนนี้เขามีลูกแล้วนะ เขามีลูกแล้ว แล้วเขาก็เคยมีคดีความหรือว่าตอนนี้เขามีคดีอยู่ คนคนนี้ณเวลานี้ตอนนี้เขาอาจจะโดนฟ้องมีคดีอยู่ แล้วเขามีปัญหากับลูก มีปัญหากับ คือมีปัญหากับน้องชาย มีปัญหากับลูกชาย มีเนี่ยวุ่นวายเนี่ยวุ่นวายเดือดร้อนเนี่ยจะวุ่นวายเดือดร้อนเพราะคนอายุน้อยกว่า จริงๆแล้วคนคนนี้เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากนะ เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงมาก แต่เขาไม่อยากจะบอกคุณ แล้วคนคนนี้เขาเป็นคนที่เนี่ยได้ไพ่พญานาคอ่ะ เขาเป็นคนที่มีความสามารถหลายอย่าง แล้วก็เป็นคนที่ ค่อนข้างจะหัวโบราณด้วย จริงๆเขาเป็นคนหัวโบราณนะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายในตนเองค่ะ ความลับที่เขาเก็บซ่อนไว้ก็คือจริงๆเขามีลูกแล้ว เขามีลูกแล้ว ทีนี้เรามาดูทีมที่3นะคะ Patrick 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 With daily practice you can polish your skill and talent and increase your confidence.
เขาเป็นคนมีความสามารถทางด้าน เขาเป็นคนมีความสามารถบางอย่างที่คนอื่นไม่มี คนคนนี้อาจจะเป็นนักแต่งเพลง นักแต่งเพลง นักแต่งนิยาย นักดนตรี เขามีความสามารถที่ตัวเองอะเหนือกว่าคนอื่น แต่เขาไม่พูด นักร้อง นักดนตรี นักแต่งเพลง นักเขียนอะไรแบบนี้ได้ Ask for what you want คนคนนี้เขารู้ว่าตัวเองต้องการอะไร แต่เขาไม่บอกความ เขารู้ว่าเขาอยากได้อะไร ต้องการอะไร แต่เขาไม่บอกคุณหรอก เขาจะเก็บมันไว้ในใจ เข้าใจปะ Emotion Healing ผู้ชายคนนี้มีแม่ทุนหัว เทวดาประจำตัวของคนคนนี้เป็นนางฟ้า มีนางฟ้าประจำตัว ผู้หญิงคนนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองตลอดเวลา เป็นนางฟ้า มีนางฟ้าประจำตัว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องคุ้มครองเขาตลอดเวลาเนี่ย เป็นนางฟ้าที่มีลูกแก้ววิเศษ โอ้ อันนี้ยิ่งหนักเลย คนคนนี้เขาเป็นคนที่ได้รับการปกป้องคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วเขาจะสามารถทำงานใหญ่ได้ สามารถเล่นการเมืองได้ เป็นเจ้าของบริษัทได้ เพราะคนคนนี้เป็นคนที่แบบได้รับพลังวิเศษจากเบื้องบน Your wish is granted ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีมาก เพราะอะไรรู้ไหม What you have asked for is coming to เนี่ย coming to คุณรู้ไหมว่าหลังจากนี้นะ คนคนนี้เขาจะมีชื่อเสียงมาก และไพ่ใบนี้แปลว่าสิ่งที่เขาเคยฝันเนี่ยมันจะเป็นจริงเนี่ย Your wish is granted เนี่ย wish W I H your wish นั่นแปลว่า คนคนนี้เขาจะได้รับพรพิเศษจากเบื้องบน คนคนนี้จะได้รับพรวิเศษจากเบื้องบน สิ่งที่เขาต้องการจะสมหวังหมดทุกอย่าง สิ่งที่เขาเคยอธิษฐานขอพรน่ะ เฮ้ย มันจะเป็นจริง คนคนนี้ได้รับพรวิเศษมาจากเบื้องบน สิ่งที่เขาต้องการจะเป็นจริงได้โดยง่ายดาย ทีนี้เราจะมาดูกันด้วยไพ่ออนมณีจันทร์ออราเคิลนะคะ เป็นไพ่การ์ตูนวาดเองค่ะ ใบแรกนะคะ อีกาค่ะ ใบที่สองนะคะ คนคุยโทรศัพท์ ใบที่สามเนี่ย บ้านพัง ใบที่สี่เนี่ย โจร ใบที่ห้าเนี่ย ไหว้พระภูมิ คนคนนี้ สิ่งที่เขาไม่อยากจะบอกคุณนะก็คือว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่งมงายเป็นคนที่ชอบร้องเพลงแล้วก็เป็นคนงมงาย แล้วก็ตัวเขาเนี่ย มีปัญหากับพวกนักเลงมีปัญหากับพวกโจร แล้วคนคนนี้เขาอะกุ้มอกกุ้มใจในสภาพความเป็นอยู่ของตัวเองเขาอยากจะซื้อบ้านซื้อคอนโด แล้วก็คนคนนี้มีคนรักคนชอบนะเขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วด้วยซ้ำอะเขาอาจจะมีแฟนของเขาอยู่แล้วหรือ ไม่มีแฟนไม่มีผัวไม่มีแฟนไม่มีผัวแต่มี คนชอบโทรมาจีบ คนคนนี้นะเวลาเนี้ยเขากำลังดวงตกเนี่ยมีเคราะห์ดวงตก มีเคราะห์ แล้วก็ดวงตกเว้ย จบละ ทีนี้มาดูทีมที่4นะคะ เรามาดูทีมที่4ด้วยไพ่นางฟ้าพายผีเสื้อนะคะ เรามาดูทีมที่4ด้วยไพ่นางฟ้าพายผีเสื้อ หนึ่ง โอ้ do you need to forgive Everything is okay โอ้คนคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบทำบุญ Pregnant ตายห่า เขากำลังท้องอยู่หรือไปทำคนอื่นท้องวะ Birthday Ask for what you want สิ่งที่เขาปิดบังคุณน่ะไม่อยากบอกคุณเลยนะ คนคนนี้เขารู้ว่าเขาต้องการอะไรในชีวิตสิ่งที่เขาต้องการน่ะมันไม่ใช่คุณ คนคนนี้น่าจะเคยมีลูกมาก่อนนะ เขาเคยทำผู้หญิงคนคนนี้เคยทำผู้หญิงท้องนะ เคยทำผู้หญิงท้อง แต่ไม่รู้ว่าเด็กอยู่ไหนหรือเด็กโดนทำแท้งไปแล้วหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ คนคนนี้เขาอ่ะจะประสบความสำเร็จทางด้านการงานมากเพราะว่าเขาได้รับพรวิเศษจากเบื้องบนการงานของเขาเนี่ยจะสมหวังสำเร็จหมด คนคนนี้นะ เขาเป็นคนจิตใจดีงามนะ คนคนนี้เขาเป็นคนจิตใจดีงาม เขาเป็นคนที่ จิตใจดีงาม แล้วก็ชอบช่วยเหลือคน เขาเป็นคนจิตใจดี เป็นคนจิตใจดีงาม เป็นคนชอบช่วยเหลือคน สิ่งที่เขาไม่อยากจะบอกคุณน่ะ ก็คือเขาเคยทำผู้หญิงท้อง เคยทำ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะ ด้วยไพ่ ออนมณีจันทร์ออราเคิล เคยท้อง เคยทำผู้หญิงท้อง เคยตั้งครรภ์ เคยทำแท้งอะไรแบบเนี้ย นี่คือกบนะคะ กบในกะลา น้ำท่วมบ้าน จูบ ส้มตำ การตั้งครรภ์ เขากำลังตั้งครรภ์อยู่อ่ะ เนี่ย นกออกไข่ ไข่ฟักเป็นตัว จะมีลูกง่าย จะได้ลาภสัตว์สี่เท้า การกำเนิด เขาท้องอยู่ คนคนนี้กำลังตั้งท้องอยู่ หรือไม่ก็ไปทำชาวบ้านเขาท้องอยู่ แล้วเขาก็เป็นคนที่ขี้โม้อวดดี มีคนมารักมาชอบเขาเยอะเลยแหละ เขามีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลหรือย้ายที่อยู่นะ หรือเนี่ยคนคนนี้เขามีปัญหาน้ำท่วมบ้าน เขาอาจจะสิ่งที่เขาไม่อยากจะบอกคุณก็คือว่า บ้านเขาอะน้ำท่วมบ่อย สิ่งที่เขาไม่อยากบอกคุณนะบ้านเขาอะน้ำท่วมบ่อย แล้วสิ่งที่เขาไม่อยากบอกคุณก็คือเขาเป็นคนที่ชอบทำอาหารมาก คนคนนี้เป็นคนชอบทำอาหาร บ้านเขาน้ำท่วมบ่อย แล้วก็เนี่ยมีคนมารักมาชอบ สิ่งที่เขาไม่อยากจะบอกคุณนะเหรอ ขอตีเป็นสองทางนะ อันเนี้ยก็คือว่า ญาติท้องก็ได้นะ เนี่ยญาติท้อง แมวออกลูก สิ่งที่เขาไม่อยากจะบอกคุณก็คือว่า น้องสาวเขากำลังตั้งท้อง น้องชายเขากำลังตั้งท้อง เอ้ย <laughs> น้องสาวเขากำลังตั้งท้อง น้องชายเขาไปทำเขาท้องอ่ะ สิ่งที่เขาไม่อยากจะบอกคุณก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ การให้กำเนิด การตั้งครรภ์ การมีลูก การทำแท้ง หรืออะไรสักอย่าง มันไม่รู้อ่ะ เอาเป็นว่าเราไม่รู้ดีกว่า คือไม่รู้ว่าเขาจะเกี่ยวพันอะไรกับเด็กคนนี้ อาจจะแบบตัวเขาอ่ะ อาจจะเป็นพ่อเด็ก หรือ เขาอาจจะเป็นลุงของเด็ก หรือตัวเขาเนี่ยไปทำคนอื่นท้อง หรือตัวเขากำลังท้องอยู่ก็ได้ หรือเขามีลูกแล้วก็ได้ คือ pregnant การตั้งครรภ์ก็คือว่าเขาอาจจะมีลูกอยู่แล้วก็ได้ ทีนี้นะคะเรามาดูกันทีมที่5นะ ทีมที่5นะคะ จะใช้ไพ่พรายนางไพ่นางฟ้าพรายผีเสื้อเปิดดวง เวเกตาเลียนเป็นคนที่เขาเป็นคนที่ชอบทานอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ นี่คือเวเกตาเลียนคืออาหารมังสวิรัติคนคนนี้เขาเป็นคนที่ชอบทานผัก ชอบทานอาหารเพื่อสุขภาพ เขาเป็นคนที่รักสุขภาพมาก Summer ฤดูร้อน ฤดูร้อนนี้เขาก็จะแบบชอบเที่ยวป่าเข้าดงอะไรแบบเนี้ย Business Venture คนคนนี้เขาเป็นคนที่รวยมากนะ แต่เขาไม่บอกว่าเขารวย เขาเป็นคนที่รวยมาก แต่เขาไม่บอกว่าเขารวยมาก สปริง ฤดูใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ร่วง สปริง สปริง ฤดูใบไม้ผลิ เขาเป็นคนชอบอ่านหนังสือ ครบละ สิ่งที่เขาไม่อยากจะบอกคุณเลยนะ คือเขาอะเป็นหนอนหนังสือ เป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ ชอบหาความรู้ เขารอคอยนะว่าเมื่อไหร่ฤดูใบไม้ผลิจะมาถึง ฉันจะได้เริงร่า ตอนนี้เขากำลังวางแผนเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจอยู่ Everything that you are asked for become you in summertime เดี๋ยวเขามีแผน summer เนี้ยในตอนในฤดูร้อน ช่วงเมเดี๋ยวตอนฤดูร้อนที่จะมาถึงเนี่ยเขาจะมีแผนบางอย่าง แต่เขาไม่บอก ความลับซ่อนความลับเว้ยแบบว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่ความลับเยอะเขาวางแผนไว้แล้วนะว่าเนี่ยเดี๋ยว summer เนี้ยเขาอ่ะจะมีแผนจะทำอะไร แล้วก็เดี๋ยวฤดูใบไม้ผลินะเดี๋ยวเขาจะทำอะไรเหมือนกับว่าเดี๋ยวเมษาเนี่ยเขาจะทำแบบนี้เดี๋ยวตอนฤดูใบไม้ร่วงเขาจะทำแบบนี้คือคนคนนี้เขาเป็นคนที่แบบมี plan มีการวางแผนที่ดีคนคนนี้เป็นคนที่มีการวางแผนที่ดีมากเดี๋ยวเดือนหน้านะมันจะเริ่มเข้าฤดูร้อนฉันจะทำอย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวเดือนหน้าคือคนคนนี้เขาเป็นคนที่วางแผนเป็นขั้นเป็นตอนมาก เป็นจอมวางแผนอาทีนี้เรามาดูกันด้วยไพ่ออนมณีจันทร์นะคะไพ่ออนมณีจันทร์ หนึ่ง ควายธนู 2 กิ้งก่า 3 ลูกค้า 4 เครื่องสำอาง 5 กระโดดตึกตาย นั่นก็แปลว่า คนคนนี้เป็นพวกเล่นของเว้ย คนคนนี้เป็นพวกแบบ เป็นพวกเล่นของเลยอ่ะ คนคนนี้นะ เขามีแฟนเป็นคนต่างชาติ หรือเขามีแฟนเป็นคนไทยในต่างประเทศอ่ะ เขาอาจจะมีคนคนนี้เขาอาจจะมีแฟนเป็นคนต่างชาติ หรือมีแฟนเป็นคนไทยในต่างประเทศก็ได้ นี่คือสิ่งที่เขาปิดคุณคือว่าเขาอาจจะคุยผู้ชายคนนี้เขาอาจจะคุยกับฝรั่ง ผู้ชายคนนี้เขาอาจจะคุยกับผู้หญิงไทยที่อยู่เมืองนอก เขาอาจจะคุยกับผู้หญิงไทยที่อยู่เกาหลีอะไรแบบเนี้ย และการในงานของเขาเนี่ยจะมีผู้หญิงเข้ามาช่วยเขาเยอะ แล้วคนคนนี้เขาเป็นคนรักสวยรักงาม การงานของเขาก็จะก้าวหน้าดีนะ เนี่ยจะได้เลื่อนขั้นการงานอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าสิ่งที่เขาไม่อยากจะบอกคุณก็คือว่า น่ะ นั่นแหละ ก็คือว่า เขารวย <laughs> สิ่งที่เขาไม่อยากจะบอกคุณก็คือเขารวย รวยมากด้วย เป็นคนรวย รวยมากด้วย ทีนี้เรามาดูทีมสุดท้ายกันนะคะ ทีมที่6สิ่งที่เขาไม่อยากจะบอกคุณก็คือว่าเขารวย แล้วเขาก็คุยกับผู้หญิงหลายคน แล้วเขาก็เป็นคนที่ชอบทานผัก ชอบทานอาหารเพื่อสุขภาพ แล้วก็แพ็คแนน ไปทำเขาท้อง เคยทำแท้งหรืออะไรสักอย่าง แล้วก็เป็นคนที่ทะเยอทะยาน แล้วก็เป็นคนที่เป็นคนที่ชอบทานอาหารเพื่อสุขภาพ ชอบทานอาหารมังสวิรัติ สิ่งที่เขาไม่อยากจะบอกคุณก็คือคนคนนี้เขาชอบทานอาหารเพื่อสุขภาพ อาหารมังสวิรัติผัก เขาเป็นคนทะเยอทะยาน เขาเคยมีลูกนะคนนี้ หรืออาจจะมีแล้วก็ได้แต่ไม่บอกใคร คนคนนี้ได้รับพรวิเศษจากเบื้องบนนะ คนคนนี้เป็นคนที่ได้รับพรวิเศษจากเบื้องบน ไม่ว่าเขาจะทำอะไรทุกอย่างจะสำเร็จโดยง่าย สิ่งที่เขาไม่อยากจะบอกคุณก็คือว่าณเวลาเนี้ยตอนเนี้ยชีวิตของเขาช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ว่าลำบากมาก ตอนเนี้ยเขามีความลำบากมากในเรื่องเงิน ทุกวันเนี้ยเขามีความลำบากมากในเรื่องเงิน แต่เขาไม่บอกใคร แล้วก็อันนี้นะคะ ก็แปลว่าเขาเนี่ย ตัวเขาเนี่ยมีคนมารักมาชอบนะ คนคนนี้มีคนมารักมาชอบเยอะ แล้วก็เป็นคนที่สามารถเอาชนะศัตรูได้ สามารถทำให้คนแพ้ได้ เป็นคนที่สามารถปราบศัตรูได้นั่นเอง ไพรีพินาศ แล้วผู้หญิงคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีศัตรูเยอะด้วยนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีศัตรูเยอะนะ หรือไม่เขาก็มีศัตรูที่น่ากลัว คนคนนี้อาจจะเคยทำแท้งมาก่อนนะ เนี่ยคือหมอทำแท้งให้ผู้หญิงที่อยู่บนเตียง เขาเป็นคนที่ชอบทำบุญนะ คนคนนี้เป็นคนชอบทำบุญ สรุปก็คือความลับที่เขามีนั่นก็คือว่า เขาเคยทำแท้งมาก่อนค่ะ เพราะว่าอันนี้มาเป็นไพ่การทำแท้ง คนคนนี้เคยทำแท้งมาก่อน หรือ ไม่เคยมีลูก ไม่เคยทำแท้ง คนคนนี้ไม่เคยมีลูก ไม่เคยทำแท้ง แต่เคยให้เงินเพื่อนยืม เคยให้เงินเพื่อนยืม แล้วเพื่อนคนนั้นเอาเงินไปทำแท้ง อาจจะเคยให้เงินเพื่อนยืมอ่ะ แล้วเพื่อนเอาเงินไปทำแท้งอ่ะ แล้วก็เขาก็มีคนคิดร้ายเนี่ย มีคนคิดร้าย เพราะนี่เป็นไพ่โสเภณี โอเค ก็จบแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ